ครับผมสวัสดีครับ
ครับคุณเกรียงไกร
ผ่อนรถไม่ไหวนี่ดูท่าอะไรเนี่ยนะใช่ไหม
ครับครับครับ
เป็นรถอะไรครับ
รถนี่ครับครับ
รถกระบะซื้อมาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ไม่ซื้อ
ไม่ทราบ คุณเกรียงไกรซื้อเองหรือเป็นคนค้ำเขาเนี่ย
มัน ซื้อเองครับ
ซื้อเองผ่อนไม่ไหวนะแล้วขาดส่งมากี่งวดแล้วครับ
ครับ ตอนนี้มันผมส่งไม่ไหวแล้วผมเซ็นคืนรถไปหมดเรียบร้อยแต่เนี้ยมันมีค่าส่วนต่าง
อ๋อคืนแล้ว อ๋อไอตอนคืนในค้างค่างวดอยู่ไหมเดี๋ยวนะตอบที่ผมถามนะต
เอาไปขายทอดตลาดแล้ว ไม่เคินไม่ค้างครับไม่ค้าง
อนคืนไม่ค้างนะคืนรถไปในสภาพดีไหม
ใช่ครับ ครับผม
ตอนคืนรถไปสภาพดีไหม
มีสภาพดีครับ
แล้วก็ไม่ค้างค่างวดแม้แต่บาทเดียว
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ทางไฟแนนซ์มาเรียกส่วนต่างกับคุณเกรียงไกรใช่ไหม
ครับทีนี้มันมีหมายศาลมาครับ
เอาเขาฟ้องศาลฟ้องขึ้นศาลวันไหนครับ
ใช่ ศาลสกลนครครับ
สกลนครฟ้องศาลสกลนครขึ้นศาลวันไหนครับ
ขอให้ไปไกลเกลี่ยตั้งแต่เดือนพฤษภาปี64นะช่วงนั้นโควิดมันเยอะ มันไปไม่ได้
แล้วคุณไม่ไปแล้วคุณไม่
ใช่
ไปขึ้นศาลอ้างโควิด
ครับ
ศาลก็ติดโควิดคุณก็ติดโควิดแต่ศาลเปิดคุณไม่ไป
ใช่
ตั้งแต่ปี64 ศาลพิพากษาตัดสินให้คุณต้องชดใช้มีคำพิพากษาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ยังครับยังไม่รู้ผลเลย ก็เลยโทรมาสอบถามนี่มัน
ยังไม่รู้ ผมว่าศาลตัดสินแล้วไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้เท่านั้นเองอ่ะเพราะศาล
อืม
เป็นเงินเท่าไหร่นะที่เขาให้ชดใช้
290,000ครับ
290,000 นะ
209,000
แล้วถึงตอนนี้มีหนังสืออะไรมาที่คุณหรือเปล่าครับที่โทรมาถามเนี่ยครับ
ยังครับ
ยังไม่มี
ครับมันมีหมายศาลให้ไปไกลเกลี่ย
แต่ว่าครั้ง
แล้วทีนี้ผมขาดการติดต่อก็เลย ไม่รู้เรื่องอะไร
โอเคคุณเกรียงไกรครับ เอาอย่างนี้นะ
อืม
บินพี่ขอไอเบอร์โทรศัพท์อัยการ จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะคุณอยู่สมุทรปราการใช่ไหมตอนนี้
ได้ครับ
ครับผมแต่มันมาหมายศาลไปอยู่ที่สกลนครครับ
คุณเกรียงไกรฟังผมนะจะอยู่ที่ไหนก็ฟังผมนะ
อืม
ครับ
ปัญหาประเด็นนี้นะครับเคยมีคำพิพากษาศาลฎีกาปี58ว่าถ้าเอารถไปคืนโดยที่ไม่มีการค้างนะแล้วก็สภาพดีไม่ใช่ชนบุบบิบบูบี้เรารถไปคืนเขาอะนะ
ครับ อืม
รถไปคืนสภาพดี นะครับ แล้วก็มีหลักฐานการคืน เรียบร้อยเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับเขาก็เซ็นรับคืนถ้ากับเราไปบอกเลิกสัญญาเขาว่ารถไปคืนนะ
ครับ
แล้วเราก็ไม่ได้ค้างค่างวด
ครับ
เข้าใจ
ศาลฎีกาเคยมีคำพิพากษาไว้เมื่อปี58ว่าไม่ต้องชดใช้ส่วนต่าง
อืม
แต่ ถ้าบริษัทเขาฟ้อง เราก็ไปสู้ไง
ครับ
ไอ้หลักฐานที่ผมบอกว่าต้องเก็บไว้ไงเอาไปสู้ว่าเราไปคืนสภาพรถเราถ่ายรูปถ่ายคลิปเอาไว้นะยืนยันไว้ไปแสดงต่อศาลไปสู้ในศาล
อืม
ว่าเนี่ยเราไปคืนเราไม่ได้ค้างค่างวด
ครับ
สัญญาเลิกกันอ้างถึงคำพิพากษาศาลฎีกา
ฮะ
เราก็ไปสู้ให้ศาลไต่สวนพิจารณา
อืม
นะครับดูที่ว่าศาลสกลนครกับที่เคยมีคำฎีกาเนี่ยนะครับมันก็ต้องถือว่าฎีกาก็ถือว่าเป็นกฎหมาย ถูกไหมเป็นธงของทางกฎหมายที่เขาจะถือเป็นแนวปฏิบัติเดียวกัน
ฮะ
ยกเว้นข้อเท็จจริงมันต่างกัน
ครับ
ทีนี้พอเขามาฟ้องคุณแล้วคุณไม่ไปขึ้นศาล เขาฟ้องให้ไปไกล่เกลี่ยก่อนทุกคดีแบบนี้เขาไกล่เกลี่ยก่อนทุกครั้งคดีในทางแพ่งเนี่ยศาลจะไกล่เกลี่ยก่อนครั้งสองครั้งถ้าไกล่เกลี่ยครั้งแรกไม่ได้ก็นัดครั้งที่สองที่สามได้
ฮะ
แต่ถ้าไกล่เกลี่ยกันไม่ได้ก็ไต่สวนเลย นะครับทีนี้คุณไม่ไปขึ้นศาลพอคุณไม่ไปขึ้นศาลปั๊บศาลตัดสินแล้วครับ
ฮะ
เพราะว่าจำเลยไม่ขึ้นศาลไงครับก็พิจารณาลับหลังอ่ะเพราะจำเลยไม่ไป
เรา ไม่ได้ไปแก้ต่าง
ใช่ไม่ได้ไปแก้ต่างไม่ได้ไปเอาไปพิสูจน์แล้วผมเอาไปคืนนะครับผมไม่มีส่วนต่างนะครับ
ครับ
อย่างนี้ศาลตัดสินแล้วครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องชดใช้ตามนี่ดอกเบี้ยตั้งแต่ปี64นับตั้งแต่มีคำพิพากษาอีกอย่างน้อย
อืม
7.5 ก็บวกเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเกรียงไกรควรทำณขณะนี้ก็คือว่าไปตรวจสอบคำพิพากษาตามคำฟ้องอ่ะ ที่เขาส่งหมายฟ้องมาให้คุณอ่ะคุณมีหมายอยู่ไหม
มีครับมี
เพราะงั้นที่ผมบอกให้ไปอัยการคุ้มครองสิทธิที่จังหวัดสมุทรปราการเพื่อให้เขาช่วยตรวจสอบคำพิพากษาให้ นี่แหละครับว่าทำไมต้องไปสมุทรปราการหรือจะไปสกลนครเลยก็ได้นะ
ครับ
ไปไหนดี
ในสมุทรปราการครับ
อืม
นี่ไงอ้าวจดเบอร์โทรศัพท์ครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่เกรียงไกรจดเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับ
พร้อมนะครับ
ครับพร้อมครับ
ครับ02ครับ
02
395
395
4969ครับ
4969
ครับอืม
นะพี่ไป
มีเบอร์เดียวใช่ไหมครับ
เบอร์เดียวครับ
เบอร์เดียวครับโทรไปก่อนแล้วก็บอกว่าขอให้ไปปรึกษาอัยการเรื่องผลของคดีนี้นะครับให้ท่านตรวจสอบคำพิพากษาให้หน่อยนะครับเขาสามารถจะตรวจคัดคำพิพากษาได้โดยเอาคำฟ้องไปนะ
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
โอเคนะครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับขอบคุณครับ
เอาเป็นคดีตัวอย่าง
ครับ
อืม
นะเรื่องของพี่เกรียงไกรเนี่ยนะ
ครับ
ครับผม
แต่ก็ดีนะที่แกเก็บหลักฐานทั้งหมดไว้
ศาลนัดไกล่เกลี่ยแล้วไม่ไปอ้างว่าติดโควิดถ้าไม่ไปต้องเลื่อนศาลครับไม่ใช่ไม่ไปพอไม่ไปเรียบร้อยครับศาลก็ตัดสินเลยครับ
ครับ อืม อืม
จำเลยไม่ขึ้นศาลนะง่ายเลยครับเขาเอาส่วนต่างเท่าไหร่บวกค่าทนายเท่าไหร่ได้หมดครับ
อืม อืม ต้องไปต้องไป
ต้องรู้แล้วนะครับดูรายการเรานี่ต้องรู้แล้วครับอะไรเป็นยังไงเป็นสงสัยปรึกษาอัยการช่วยได้ก็เบอร์โทรศัพท์อัยการ1157โทรไปถามก่อนนะครับคุณไกลๆวางหูได้เลยครับทีมงานเอาลงเลยครับ
ครับ ครับ